สวัสดีค่ะผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์บึงกุ่มนะคะ วันนี้เราจะทำการ เสียบยอดนะผู้ชมเสียบข้างผู้ชมนะ เสียบข้างต้นมะม่วง อันนี้เป็นการทดลองทดสอบนะใช่ผู้ชมนะไม่ใช่มืออาชีพนะ ไม่ใช่มืออาชีพนะผู้ชม แต่เราก็ อยากทำเนาะอยากทำอยากเรียนรู้ผู้ชมนะ ไม่ใช่มืออาชีพ อันนี้ก็ ทำเพื่อความเพลิดเพลินนะผู้ชม ทำให้เกิดความชำนาญนะ ต้องทำให้มันเรียบเสมอผู้ชมนะ เสมอเรียบให้มันเรียบมาเสมอแล้วประกบกันพอดี แต่เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ เราเป็น ผู้ฝึกทำผู้ชมเนาะ จะติดไม่ติดเราก็ไม่รู้เนาะ พลาสติกนี้เราก็เอาเศษวัสดุเหลือใช้ผู้ชม เอาเศษถุงพลาสติกเหลือใช้นะ เราก็จะมาพันนะผู้ชมนะ นี่เราก็จะ ทำอีก นะคะผู้ชม อันนี้ เป็นยอดไม่ค่อยแก่ จะติดไหมผู้ชมหรือเราจะ ทำทีละอันก่อนเนาะ กลัวมันจะไม่ติด นี่จะทำทีเดียวสองอันเลย ลองทำสองอะไรนะผู้ชมนะ เป็นมือสมัครเล่นนะผู้ชมนะ เราก็จะ เรียนรู้ทดลองทำนะผู้ชมนะ เอา เศษวัสดุเหลือใช้มาทำนะ ถุงพลาสติกนะคะผู้ชมถุงพลาสติกที่เรา เป็นถุงพลาสติกที่หิ้วของผู้ชมเราเอามาใช้มาพันนะผู้ชม ถุงพลาสติกทั่วไปผู้ชมนะ เอามาตัด แล้วก็เราก็มา เป็นชิ้นๆแล้วก็พัน ทำเป็น พลาสติกหุ้ม ไม่ให้อากาศเข้านะผู้ชม อันนี้เป็นไม่ใช่ว่า เป็น มีความรู้นะผู้ชมนะ แค่ทดลองทำนะ ทดลองทำนะผู้ชม ไม่ได้มีความรู้ไม่ใช่มืออาชีพนะ แต่ว่าเป็นการ ทดลองทำ เราก็จะทำแบบว่า หุ้มไว้ประมาณ1 เดือน เดี๋ยวก็จะดูเรื่อยๆผู้ชม ว่าได้ผลไม่ได้ผลเนาะ ถ้าไม่ได้ผลเราก็ ทดลองทำ ใหม่เรื่อยๆเนาะ แต่ที่ผ่านมานะเราเคยทดลองทำนะ ก็ทำได้อยู่นะผู้ชมก็ติดอยู่นะ แต่ว่าบางอันก็ติดบางอันก็ไม่ติดนะผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะ ทดลองทำไปเรื่อยๆนะผู้ชมนะ เราไม่ใช่มืออาชีพเรามือสมัครเล่นเราไม่ใช่ เคยทำการเกษตรไม่เคยนะผู้ชมนะ เพิ่งจะมาฝึกทำเกษตรตอนวัยเกษียณเนี่ยผู้ชม ถ้าไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะผู้ชมนะ ก็อยากจะทำเฉยๆนะอยากทำ อยากเรียนรู้ ท่านที่ มีความรู้หรือประสบการณ์ก็ช่วยแนะนำได้นะผู้ชมนะ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะผู้ชมเนาะ ถ้าได้ยังไงจะมาอัปเดตให้ดูนะผู้ชม อันนี้สองหน่อนะเราทำไว้จะได้ผลไหม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ